ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการ อ่า ตั้งคาบูของเลื่อยยนต์นะครับ หรือว่าตั้งสกรู เดินเบาหรือว่ารอบสูงนะครับ ก็ง่ายๆครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาติดเครื่องแล้วก็สาธิตให้ดูนะครับ ก็ก่อนในการจูนก็มีไอ้ไขควงแบนนะครับ แหย่เข้าไป เราไปจูนในนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการติดเครื่องก่อนนะครับจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือ slow นะครับ slow เดินเบาของมัน ถ้าเราอยากให้มันแรงกว่านี้ก็ให้หมุนเข้านะครับ หมุนหาครับ หมุนเข้า หมุนเข้า อ่าถ้ามันอยากให้ ถ้าเราอยากให้มัน เดินเบาช้าๆก็หมุนออกนะครับ อ่า สมมติต้องการประมาณนี้ รอบประมาณนี้ อ่า คราวนี้มาจูนรอบสูงๆนะครับ อันนี้คือผมจูนไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากได้รอบสูงสูงกว่านี้ก็ นี่ครับ หมุนหาหมุนเข้าครับ ตัวนี้เป็นตัว H นะครับ ตัว H นะครับ ก็เราก็เบิ้ลไปหมุนหา นี่ครับ แค่เราหมุนเข้าหมุนออกนะครับ ถ้าตัวรอบสูงเนี่ย ก็ ให้เราหมุนเข้านะครับ เราเบิ้ลไปแล้วก็ เนี่ยครับ พอไอตัวรอบสูงตัว H เนี่ยครับ พอเราเบิ้ลไปเบิ้ลสูง แล้วก็หมุนหาครับ ใช้ไขควงหมุนหา หมุนเข้าหมุนออกครับ ส่วนมากหมุนออกมันจะวอดๆนะครับ แต่ถ้าหมุนเข้าหา ถ้าหมุนเข้าเยอะจนสุดมันก็อาจจะมีวอดเหมือนกันนะครับ ต้องหาจุดที่มัน balance กันนะครับ คือจุดที่มันสูงสุดนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาเวลาเราเบิ้ลแรงๆนะครับ ก็แค่นี้ครับวิธีการจูน เจ้าคาบูเลื่อยยนต์นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มีตัว L กับตัว H นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็แค่ไอ้รอบเดินเบานี่ตัว L นะครับ ถ้ามัน ช้าไปหน่อยหรือว่าสะดุดอะไรก็ให้หมุนครับ หมุนเข้าหมุนออกดูครับ หมุนเข้าเนี่ยส่วนมากจะมันแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว H เหมือนกันครับ ตัวหมุนเข้านี่ก็จะแรงขึ้น ถ้าหมุนออกก็จะเบาลงสะดุดวอดๆเนี่ยครับ ก็หมุนเข้าหาครับ หาจุดตำแหน่งที่เราเบิ้ลเราเบิ้ลด้วยนะครับ บีบคันเร่งเบิ้ล แล้วก็หมุนหาความแรงของมันสูงสุดนะครับ ก็แค่นี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ อ่าช่อง ของผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ